สามโตพี่น้อง ป๊าดโธ่ สามโตนี่ประมาณมุก 2 โล <laughs> โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ เนาะ เนาะ อยู่พี้เด้อ อยู่พี้เด้อพี่น้อง อ๋อ ไซส์ใหญ่ตัวนี้นะ เนาะ หนูหยังพี่น้องอันเนี้ย ใหญ่แท้ใหญ่วะ โอ้ มันตัวหนูตัวหมูนี่ ไซส์ใหญ่พี่น้อง เอากับใหญ่มาใส่ได้ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ ตุ้ยแท้ตุ้ยวะ หมานๆ พี่น้อง เบิ่งแข้วมัน ป๊าดโธ่ กวกซวกเลย ไซส์บักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย หมานๆ มาแล้ว โตบักใหญ่เลย เกือบโตเป็นโลพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้เฮากะมายามกับอีกแล้วพี่น้อง ใส่กับปะไว้ มายามคู่มื้อช่วงนี้ ถึงฤดูการใส่กับใส่บ่วงเนาะ ก็มาใส่กับ ยามแต่ละมื้อก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เหลื่อมเลย นี่ มันทางหลังนี่ หนูได้เฮ็ดนะ บ่แม่นคนได้ขุด <laughs> ล้มระเนระนาดไปเบิดเลยพุ้น ทางหลังพุ้น ไป เดี๋ยวเฮาไปยามกับมันก่อนเนาะ สิได้จักโตมื้อนี้ เมื่อวานได้สี่โตพี่น้อง หมานอยู่ ไป มื้อนี้ไปลุ้นนำกันเนาะ ไป เดี๋ยวไปลุ้นหลังแรกกันเลยพี่น้องเอ้ย ยามกับเนาะ <coughs> หลังแรกเอาใส่นี่ โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เธอหมานหลังแรก โอ้ มาเอาสวยบ่ดิ อุ้ย มดตอมเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เอามัดเชือกไว้ละ หนีไปไสบ่ได้ละพี่น้องเอ้ย โอ้ ไซส์ใหญ่พี่น้องเอ้ย บักเอฟเลยตัวนี้นะ หมานๆ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง มาเดี๋ยวขอเก็บหนูก่อน อีกพี่น้อง โอ้ ไซส์ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หมานคัก หมานคักมื้อนี้นะ ยามหลังแรกก็ถืกเลยพี่น้อง อู้ ไซส์บักเอฟเลย ไป ไปกันต่อพี่น้องเอ้ย ไป ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง หลังนี้ โอ้ บ่ถืกหลังนี้ มันกินอยู่แต่บ่ลั่นเจ้าพี่น้องหลังนี้นะ โอ้ มา มา เดี๋ยวเฮาสิเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ไปกันต่อเนาะ นี่เนาะ เฮาเปลี่ยนเหยื่อละ เหยื่อใส่ใหม่ละ ไป ไปกันต่อ ไปลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง ต่อไปเฮาใส่ใส่เนาะ ใส่ข้างหน้า ลั่นพี่น้องหลังนี้ เปิดโธ่ อู้ มันดึงไปไหนพุ้น โอ้โห เห็นบ่เชือกนี่ อู้ เฮาใส่อยู่นี่ อู้ ปลาบ่อยู่มันพี่น้อง โหดแท้ ตัวใหญ่เด้นี่ ป ໂຕໃຫຍ່ນີ້ຕ້ອງຫຼຸດສະເໝີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂຕຫຼຸດນີ້ໂຕໃຫຍ່ເບິດແຫຼະ. ກັບນ້ອຍໄປຢູ່ນີ້ເນາະ. ດຽວປ່ຽນກັບໃຫຍ່ມາໃສ່ບໍ່ເນາະ. ມາ ມາ ດຽວໃສ່ປະໄວ້ນີ້ກ່ອນ ໄວ້ແກ້ມືໂຕນີ້. ປ່ຽນເຫຍື່ອໃສ່ລະ. ໄປ ໄປກັນຕໍ່. ເອົ້າ ຫຼຸດໄດ້ຈັ່ງໃດວະ ບໍ່ຢູ່ເສີຍ. ມາ ມາລຸ້ນລັງຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ລັງນີ້ເຮົາໃສ່ນີ້. ໂອ້ຍ ນີ້ກໍບໍ່ຖືກ ມັນມາຂວດກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບໍ່ລັ່ນ. ກິນສະຫຼາດນີ້ ມັນກິນສະຫຼາດເຈົ້າ. ມາ ມາ ດຽວເປ່ຽນເຫຍື່ອໃສ່ກ່ອນ ເຫຍື່ອເກົ່າດຽວມັນຊິຄຸ້ນເຄີຍ. ໄປກັນຕໍ່ ເຮົາປ່ຽນເຫຍື່ອລະ. ໄປກັນຕໍ່ ໄປລຸ້ນອີກຫຼັງຢູ່ແຖວນີ້. ນີ້ເຮົາໃສ່ຢູ່ແຖວນີ້. ໂອ້ ບໍ່ລັ່ນຫຼັງນີ້. ໂອ້ ໄປກໍ ໄປກັນຕໍ່ ໄປກັນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງນີ້ມື້ວານມາໄດ້ຫຼັງ. ໂອ້ ມື້ນີ້ບໍ່ຖືກ ມັນມາກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບໍ່ລັ່ນ. ໂທ້ ກິນສະຫຼາດເຈົ້າ. ໄປ ໄປ ໄປກັນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄປ ໄປລຸ້ນກັນຕໍ່. ຫຼັງນີ້ເຮົາໃສ່ຢູ່ນີ້ ໃກ້ໆ. ໂອ້ ບໍ່ຖືກຫຼັງນີ້ເລີຍ. ໄປ ໄປເບິ່ງທາງໜ້າຕໍ່. ໂອ້ຍ ນີ້ກໍບໍ່ຖືກ. ໂອ້ຍ ພາດຫຼາຍຫຼັງແລ້ວວະ. ໝານແຕ່ຫຼັງດຽວນີ້ວະ. ໄປກັນຕໍ່. ມາ ມາ ດຽວມາລຸ້ນກັນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພາດຫຼາຍຫຼັງລະ. ໂອ້ ຫຼັງນີ້ກໍບໍ່ຖືກ. ແມ່ນຫຍັງມາກິນວະ? ຄືວ່າແຫ້ນເບິດ ແຕ່ບໍ່ລັ່ນ. ໄປ ໄປ ດຽວໄປກັນຕໍ່. ມາລຸ້ນກັນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຫຼັງນີ້ກໍບໍ່ຖືກອີກແລ້ວ. ມັນແນວໃດອັນນີ້ ຄືວ່າບໍ່ຖືກຫຼາຍຫຼັງແທ້ວະ. ໄປກັນຕໍ່ ປະໄວ້ຫັ້ນລະ. ມາເບິ່ງຫຼັງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄືວ່າພາດຫຼາຍຫຼັງແລ້ວວະ. ບໍ່ມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນ. ໄປ ໄປກັນຕໍ່. ມາເບິ່ງຫຼັງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ແມ່ນຫຍັງ? ໂອ້ ລັ່ນ ລັ່ນແຕ່ບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົງໄສໜູນ້ອຍຫັ້ນບໍ່ເນາະກິນນະ. <laughs> ບໍ່ຢູ່ ບໍ່ໄດ້ຂົນ ບໍ່ໄດ້ຂົນມັນຈັກໜ້ອຍເລີຍ. ສົງໄສໜູນ້ອຍຫັ້ນມາກິນ ເພາະວ່າມັນ ໂຕນີ້ກັບໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ມາ ມາ ດຽວເຮົາຊິຫ້າງປະໄວ້ນີ້ ໄວ້ລຸ້ນມື້ຕໍ່ໄປເນາະ.
มา เดี๋ยวมาลุ้นอีกสองหลังสุดท้ายพี่น้อง สองหลังสุดท้ายสิมีแต้มเพิ่มหรือบ่เนาะ อยู่นี่ อยู่นี่หลัง โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ อยู่พี้เด้อ อยู่พี้เด้อพี่น้อง อ๋อ ไซส์ใหญ่ตัวนี้นะ พู้นเนาะ หนูหยังพี่น้องอันเนี้ย ใหญ่แท้ใหญ่ว่า โอ้ แม่นตัวหนูตัวหมูนี่ ไซส์ใหญ่พี่น้อง เอากับใหญ่มาใส่ได้ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ ตุ้ยแท้ตุ้ยวะ หมานๆ พี่น้อง เบิ่งแข้วมัน ป๊าดโธ่ กวกซวกเลย บักใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้โห บักตุ้ยๆ หมานเลยพี่น้อง เกือบเป็นโลตัวนึง มาๆ เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ไซส์ใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่ โอ้โห เต็มจอเลย ไซส์ใหญ่พี่น้องเอ้ย หมานๆๆ หนูยักษ์ หนูยักษ์พี่น้อง <laughs> โอ้โห สุดยอด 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 โอ้ย โธ่ เกือบเป็นโลตัวนึง สุดยอด สุดยอด ไปกันต่อพี่น้อง เหลือหลังนึง ไปลุ้นนำกันว่าสิได้แต้มเพิ่มหรือบ่เนาะ ไป ไป ไปลุ้นอีกหลังนึงข้างหน้านี่ โอ้ บ่ถืกหลัง สองมื้อแล้วบ่ถืกหลัง ถือว่าเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไป ปะไว้นี่อันเนี้ย ไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันเนาะ โอ้ ลืมยามบ่วง ไปยามบ่วงก่อน <laughs> ลืมยามบ่วง โอ้ ยังบ่วงเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเลาะยามบ่วงก่อน เบิ่ง บ่วงก่อน บ่ถืก บ่ทำงานบ่วง บ่ถืกเนาะ เป็นจั่งใดเดี๋ยวเรายามบ่วงพี่น้อง บ่ค่อยปานใดบ่วงมัน เอาพี่น้อง โอ้โห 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 เจอของแท้แล้วพี่น้อง มาอยู่พี้ละพี่น้อง หมาน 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 หมานแล้วบ่วงมื้อนี้นะ ตายละ โอ้ หมาน หมาน โตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ กำลังจ่มว่าสิบ่หมานบ่วง มา มา เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วบ่วงก็ได้ โตบักใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อ ถืกอยู่เลยวะ บ่วงนี่เพื่อใส่ถืกเนาะ ใช้เวลาหลายมื้อขนาด ใส่บักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย หมาน หมาน หมานแล้ว โตบักใหญ่เลย เกือบโตเป็นโลพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันเลยพี่น้องเอ้ย มา ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง เบิ่ง โอ้ หลังนี้บ่ถืก คือเก่าเนาะ ไปลุ้นกันต่อ โอ้ บ่วงมื้อนี้ก็หมานแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี้ โอ้ ก็บ่ถืกหลังนี้ มาเบิ่งหลังนี้ หลังนี้อยู่ไส โอ้ บ่ถืกหลังนี้ก็ได้ หลังนี้ก็บ่ถืกเนาะพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง ปะมันละ มาเบิ่งหลังสุดท้ายอยู่นี่ ใส่ เอาใส่อยู่ไส ใส่อยู่นี่ ใส่อยู่นี่ บ่ถืกเนาะ ถือว่าเบิดแล้วพี่น้อง ไปสรุปผลงานกันมื้อนี้ ว่าได้จักโตเนาะ เดี๋ยวเฮามาสรุปผลงานเฮาก่อน ได้สามโตใหญ่ๆ พี่น้อง นี่นะ สามโตใหญ่ๆ ไซส์เกือบเป็นโลพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ สองโต สามโตพี่น้อง ป๊าดโธ่ สามโตนี้ประมาณมุก 2 โล <laughs> พี่น้อง หมานๆ มื้อนี้นะ สุดยอด สุดยอด สามโตไซส์เกือบเป็นโลเลยพี่น้องเอ้ย เอามา ขอลาไปก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง